วิเคราะห์บอลจริงจัง by สมหวังครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 28 ธันวาคมนะก็มี 9 คู่ที่เลือกมาจาก 4 รายการเลยพรีเมียร์ลีกเกาโชบอลโปรตุเกสแล้วก็แอฟริกันคัพออฟเนชั่นก็จะมี 2 ตัวเน้นให้ตามธรรมเนียมครับสามารถรับกันได้สำหรับสมาชิกในหมู่บ้านนะฮะก็เป็น 2 ตัวเน้นคู่ระหว่างแอลจีเรียกับบูกินาฟาโซแล้วก็บราก้ากับเบนฟิก้าด้วยนะส่วน 9 คู่วันนี้ครับลุยกันเลยครับเนื้อเน้นๆคู่แรกพาเลตกับสเปอร์พาเลตเหนือกว่า 0.25 ชอบสเปอร์ครับมองว่าไม่แพ้นะฮะเพราะว่าพาเลตเนี่ยช่วงหลังนี่ฟอร์มตก ยิงได้แค่ลูกเดียวและเสีย 7 ลูกนะครับในลีก 2 เกมที่ผ่านมาในขณะที่สเปอร์ถึงแม้จะเยือนไม่ดีนะเพราะว่าอย่างช่วงหลังเนี่ยตีออกมาเป็นนาทีเนี่ย25 นาที จะเสียลูกหนึ่งเมื่อออกนอกบ้านนะครับคือค่อนข้างหลวมเลยสำหรับสเปอร์แต่วันนี้เจอกับพาเลตที่ ตัวหลักไม่ฟิตนะครับ แล้วก็ต้องเซนเตอร์หายไปตัวหนึ่งไปรับใช้ชาติกันอีกไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีนะครับมองว่าพาเลตช่วงนี้จะแผ่วยาวๆเลยยังมองไปที่ทรงบอลของสเปอร์ว่าน่าจะต้านได้นะครับเกมนี้น่าจะเก็บ1แต้มออกมาได้ กับเรทนี้ให้เชียร์สเปอร์ครับส่วนมิลานเหนือเวโรนา 1.25 ชนะเพื่อขึ้นจ่าฝูงนะก็3แต้มอยู่ในมือแน่นอนเพราะเจอกันทีไรมิลานตบมาตลอดนะครับอยู่ที่ว่าจะขาดหรือไม่โอกาสขาดเป็นไปได้สูงกว่าครับให้เชียร์เอซีมิลานได้เลยนะครับ แล้วก็เครโมเนเซ่กับนาโปลีฮะนาโปลีแชมป์เก่าบุกไปเหนือว่า1ชั้นนะฮะเครโมเนเซ่ฤดูกาลนี้ในบ้านแพ้นัดเดียวเพียงแต่นาโปลีเขากระดูกบอลเขาเก่านะครับถึงแม้ว่าจะเพิ่งฉลองกันมาอย่างหนักเลยนะที่ไปคว้าแชมป์ซูเปอร์โคปาอิตาเลียที่ซาอุมา แต่ว่าการเจอกับเคโมเนเซ่แล้วนาโปลีไม่ค่อยมีปัญหานะฮะโดยการมาเยือนที่นี่ก็เคยบุกมาถล่มมาแล้วด้วยนะครับก็มองว่า ทีมของคอนเต้ซึ่งทุกอย่างตอนนี้มันลงตัวเนี่ยจะผ่านเกมนี้ไปได้ครับอย่างน้อยๆน่าจะมี1เม็ดอ่ะลุ้นเม็ด2ให้เชียร์นาโปลีได้ครับ แล้วก็คู่ต่อมาซันเดอร์แลนด์กับลีดที่สเตเดียมออฟไลท์บ้านซันเดอร์แลนด์ฤดูกาลนี้ไม่แพ้ใครเลยนะในบ้าน เรทมาเสมอกันนะครับเรทเนี่ยค่อนข้างเหมือนกับส่งสัญญาณไปทางลีดนะครับแต่มองว่าลีดไม่น่าจะบุกมาชนะซันเดอร์แลนด์ได้ฤดูกาลนี้ซันเดอร์แลนด์เจอเกมยากๆมาเยอะนะหรือแม้กระทั่งทีมที่ลุ้นแชมป์อย่างอาร์เซนอลก็มาเยือนที่นี่อาร์เซนอลก็ไม่สามารถจะชนะได้นะครับ มองว่าถึงแม้ว่าลีดจะอยู่ในช่วงที่กำลัง top form นะครับตอนนี้ แต่การที่เกมรับของลีดเนี่ยยังไม่แน่นเนี่ยยากครับที่จะบุกมาชนะซันเดอร์แลนด์ถึงถิ่นกับเรทเสมอยังน่าเชียร์เจ้าบ้านแมวดำครับ ส่วนโบโลญญาเหนือกว่าซัสโซโล 0.75 ชอบโบโลญญาเพราะหลักๆเลยคือทีมเยือนเนี่ยขาด2ดาวซันโวของทีมนะซึ่งมีส่วนร่วมกับ13ประตูหายไปพร้อมกันครับทำให้วันนี้เหมือนไม่มีเขี้ยวเล็บนะในการมาเยือนก็ดูว่าจะต้านได้กี่นาทีเพราะโบโลญญานี่ออโซลินี่นี่คืออย่างเด็ดเลยมองว่าเกมนี้จะยิงได้อีกนะฤดูกาลนี้ก็เป็นดาวซันโวอันดับ3ในเซเรียอาอยู่ด้วยนะครับก็ให้เชียร์โบโลญญาได้ครับ แอลจีเรียเหนือกว่าบูกินาฟาโซในฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่นใครชนะเข้ารอบน็อกเอาท์คู่นี้จัดให้ในหมู่บ้านนะครับเป็นตัวเน้นเบอร์1ส่วนตัวเน้นเบอร์2จะเป็นเกมระหว่างบราก้ากับเบนฟิก้านะครับคู่ต่อมาเลย แล้วก็อาตาลันตากับอินเตอร์นะครับอินเตอร์บุกไปเหนือกว่า 0.5 เชื่อว่ารอบดึกอินเตอร์เขาจะทวงจ่าฝูงคืนจากเอซีมิลานได้เหมือนกันนะน่าจะบุกไปชนะอาตาลันตาได้มาเยือนถิ่นแบกาโม3หนหลังอินเตอร์บุกมาชนะหมดเลยนะครับไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดเลยอาตาลันตาค่อนข้างแพ้ทางอินเตอร์หนักเลยนะครับและอินเตอร์ตัวครบด้วยวันนี้น่าจะบุกไปชนะได้ไม่ยากครับ ส่วนลิสบอนเหนือกว่าลิโออาร์ฟ 2.25 5 กำแพงคืออุปสรรคนะไม่ใช่ลีโออาร์เป็นอุปสรรคนะครับกำแพงครับที่เปิดมาว่าทะลุไหมเพราะว่าฤดูกาลนี้จริงๆทางลิสบอนนี่เล่นในบ้านคือเป็นทีมที่ยิงประตูคู่แข่งได้มากที่สุดพูดง่ายๆก็คือถ้า ไม่สิ้นเสียงนกหวีดก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับ character แบบนี้ยังน่าเชียร์นะและ rate มาแพงๆแบบนี้แหละครับเชื่อว่าเป็นของดีเลยให้เชียร์ Sporting Lisbon ได้นะครับนี่คือทั้งหมด 9 คู่วันนี้ครับที่คัดแล้วก็เฟ้นมาฝากกันนะฮะก็สามารถกดติดตามช่องนะครับเพื่อรับทรรศนะเนื้อๆเน้นๆกันที่นี่ได้เลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ครับ